โอเค สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง TMAD นะครับ TMAD หลายคนอาจจะ ยังไม่เคยได้ยินนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ตามชื่อหัวข้อ TMAD Diet นะแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ Diet นะครับ มันจะเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ หลายคนที่ฟังอาจจะเคยได้ยิน OMAD นะครับ OMAD ซึ่งย่อมาจาก One Meal a Day นะครับ แน่นอนครับ TMAD นะครับ T ก็ two นะครับ two meals a day ซึ่งปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันแล้วก็ ผมน่าจะใช้ TMAD มา พักใหญ่ๆนะเป็นหลักปีหลักหลายปีแล้ว นะครับ ผมกิน นะครับ TMAD ก็คือ two meals a day วันละ 2 มื้อ นะฮะ ซึ่งมันก็ยังนะครับยังเขาเรียกว่า สร้างผลลัพธ์นะประสิทธิภาพประสิทธิผลต่างๆ ทาง ด้านการกีฬาด้านฟิตเนส แล้วก็ สารอาหารนะครับ nutrition หลาย ๆ อย่างยังครบครันอยู่กับผมนะครับ ก็หลัก ๆ เลยนะครับทำไมผมถึงเลือก ทานนะครับ TMAD 2 meals a day นะครับ เพราะว่างานเยอะมากครับเพื่อนๆ พักหลังนะครับช่วงปีหลังๆ เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบกันดีนะครับ หรือก็เห็นนะครับ ผม โปรเจกต์เยอะมากนะครับโปรเจกต์เพียบหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น collaboration ใหม่ เสื้อผ้าใหม่ หรือว่าลายอาหารเสริมที่กำลังจะ ออกมาคอร์สออนไลน์ robot trading ต่างๆนะครับ คือเยอะมากนะครับทำให้ ผม ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลา คือไม่มีเวลาในที่นี้คือผมไม่มีเวลากิน นะครับ มันคือแบบ meeting 1 meeting 2เสร็จ meeting 3 meeting 4แล้วก็เย็นก็หาเวลาไปออกกำลังกายอีก นะครับทำให้ TMAD เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ ผมนะครับ ตอบโจทย์ผมนะส่วนตัวเลยนะส่วนตัว ก็ เหลือลดรับประทานอาหารเหลือแค่ 2 มื้อ 2 มื้อต่อวัน เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็จะรับประทานมื้อเช้าแล้วก็มื้อ post workout นะครับทำงี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ยังเขาเรียกว่าผลลัพธ์ยังโอเค ยัง work กับสิ่งที่ผมต้องการอยู่นะ คือ maintain fitness level อยู่นะครับ strength โอเค maintain muscle mass นะครับ fat กลางๆ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ maintenance ได้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องเวลาของผมมากนะครับ หลักการนะของ TMAD ก็คือ อันนี้ของผมนะฮะ แต่คือ TMAD เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกินตามเวลาแบบที่ผมกินนะฮะ แต่คือก็กิน 2 มื้อต่อวัน แต่คือเวลาไหนแล้วแต่ แต่อันนี้ของผมเป็นเวอร์ชันของเขาเรียกเวอร์ชันของ Hero Athletes ละกันนะครับ คือ ตื่นนอนมาเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ คือผมจะกินมื้อแรกก่อนทันทีนะครับ ตื่นมาผมก็จะที่กินนะครับ ผมจะมี เวย์โปรตีนนะครับ2สกู๊ปนะครับเวย์โปรตีนนั้นน่ะผมก็จะผสม <laughs> กาแฟผงง่ายๆเลยครับกาแฟผงโง่ๆซื้อตามเซเว่นได้นะอะไรก็ได้นะใส่เข้าไปนะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะครับคือให้มันตื่นด้วยนะครับคือประเด็นคือเพื่ออยากให้ได้ energy ไปทั้งวันด้วยนะครับแล้วก็ได้โปรตีนตอนเช้า นะครับแล้วก็จะมีครีเอทีนกลูตามีนผสมใส่อยู่ใน เวย์โปรตีนเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็อีก drink หนึ่งของผมนะครับก็จะเป็น Green Superfood นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น superfood ต่างๆนะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับผมก็จะ เขียวๆนะฮะคือมันจะมีส่วนผสมของ superfood หลากหลายชนิดนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักใบเขียวนะฮะจะมี kale spinach นะ alfalfa อะไรพวกนั้นนะครับผมก็จะผสมมันจะจริงๆมันจะ mix superfood หลายอย่างมากนะครับเพื่อที่จะแบบช่วยในเรื่องวิตามิน antioxidant นะครับเพราะว่าหลักการคือทั้งวันเนี่ยผมจะไม่มีโอกาสได้กินมื้ออื่นแล้วนะแต่ผมต้องการให้วิตามิน ที่มัน cover นะครับ คือตั้งแต่มื้อเช้าเนี่ยผมจะพยายามให้ได้ cover nutrition ในส่วนที่ต้องการเนี่ยแทบทั้งหมดแล้ว นะครับวิตามินก็จะมี superfood นะครับมีวิตามิน C มี fish oil วิตามิน D NAC วิตามินรวมคือตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเช้านะครับเอาใหม่นะเพื่อนๆ เวย์โปรตีน2สกู๊ปใส่กาแฟกลูตามินครีเอทีน อีก shake หนึ่งนะอีก drink หนึ่งก็คือ Green Superfood Mix Mix นะครับ วิตามินอีกกำหนึ่งเบ้อเร่อเลยนะครับ ก็คือแทบจะครบที่ต้องการนะครับแล้วก็มันก็ทำให้ผมได้กินน้ำค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่เช้า ในเวย์โปรตีนผมเนี่ยผมใช้น้ำประมาณ750นะครับส่วนเจ้าตัว Green Superfood เนี่ยก็น้ำประมาณ500 ml นะคือเช้านั้นน่ะน้ำประมาณ 1.25 ml เรียบร้อยแล้ว นะครับ วิตามินเกือบครบทั้งหมด นะครับแล้วก็จบมื้อนะครับคือมันจะอิ่มค่อนข้างอิ่มเลยนะเพราะว่า น้ำมันเยอะนะครับน้ำมันเยอะก็วิตามินเยอะครบนะฮะมีหลายอย่างที่ ต้องการเรียบร้อยไปครึ่งถ้าจะครึ่งค่อนที่ต้องการเกินไปแล้ว นะครับแล้วก็ระหว่างวันผมก็จะไม่ได้ทานอะไรนะครับไม่ทานอะไรอย่างมากก็จะเป็นกาแฟอีกแก้วหนึ่งเป็น pre workout นะครับหรือจะกินเป็น pre workout ก็คือเขาเรียกจะดูตามสถานการณ์ไป นะครับ ก็ แต่คือทั้งวันจะไม่กินเลยเสร็จแล้วก็ผมก็จะไปออกกำลังกายตอนเย็น นะครับคือมื้อตอนเช้าเนี่ยมันอยู่ทั้งวันเลยนะผมไม่มี snack กลางวันมีแต่น้อยมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อย snack เสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ work out นะจะเล่นอะไรก็วันนั้นแล้วแต่จะ push pull bench squat deadlift whatever นะครับหรือว่าจะ cardio เดียวก็คือแล้วแต่ นะครับแล้ว เย็นหลังหรือหลัง work out ผมก็จะทานอีกมื้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมื้อที่2เนี่ยก็จะมี ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะทานที่มันพยายามที่จะเลือกโปรตีนที่สูงนะเพราะว่าเราเพิ่งไปออกกำลังกายมาใช่ไหมโปรตีนที่สูง carb กลางถึงสูงนะครับแต่ไม่ใช่แบบสูงทุกมื้อ นะครับก็ดูว่า วันนั้นเนี่ยเราเล่นอะไร คำนวณแคลอรี่คร่าวๆที่ใช้ไปแล้วก็ที่ต้องการ นะครับ ก็ เรียกว่า work มากสำหรับผมนะครับแล้วก็โอเคมากๆในการที่ผมสามารถ maintain หลายๆอย่างได้ strength ยังสูงอยู่ นะครับทุกอย่าง muscle mass ยังอยู่ครบหมดก็คืออยากจะนำมาเสนอเฉยๆนะเพราะเป็นคำถามที่ อาจจะมีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าตรงนี้ผมกินอะไรยังไง ผมไม่ได้กินเหมือนแบบนักเพาะกายที่ทุกคนทั่วไปนึกนะครับผมไม่ได้กิน5มื้อ6มื้อ8มื้อผมโคตรไม่ชอบแดกเลยนะผมพูดตรงๆนะเป็นคนที่ไม่ชอบกินมากๆเพราะผมไม่มีเวลาผมขี้เกียจเคี้ยวนะครับแต่ก่อนสมัยก่อนถ้าเกิดเคยดูคลิปก่อนๆผมเนี่ย บางทีผมก็ปั่นกินนะครับปั่นกินไม่มีเวลานะครับ คือผมไม่ใช่แบบ นักกีฬาเพียวแบบ 100% มาแต่ก่อนอาจจะใช่นะครับ <laughs> ล่ารางวัลแข่งแบบตลอดแต่คือตอนนี้ด้วยความที่โฟกัสมันเปลี่ยนนะผมสนใจในการโตแบรนด์สนใจในการทำคอนเทนต์ making money helping others people making money too นะก็ทำให้ เวลารับประทานอาหารอะไรเนี่ยมันน้อยลงผมพยายามจะย่นระยะเวลาให้มันสั้นที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ยังได้สิ่งที่ต้องการครบโปรตีนถึง สารอาหารต่างๆถึงมีแรงไปออกกำลังกาย นะครับก็อยากจะนำมาเสนอเฉยๆนะว่า TMAD ในเวอร์ชันของผมเป็นยังไง TMAD ก็มีหลายเวอร์ชันนะบางคนอาจจะกินเป็น pre workout post workout ก็ได้เช้าไม่กิน fast ไปเลย นะครับอันนี้จริงๆของผมมันก็จะเกือบเขาเรียกว่า มันไม่ fasting แน่นอนครับเพราะว่าเราไปแบบ กระตุ้นอินซูลินตั้งแต่เช้าเรียบร้อยแต่คือ ผมไม่ได้เคี้ยวอะไรเลยจนถึงมื้อ post workout อ่ะมันก็อาจจะเป็นแบบ semi fasting ก็ได้ นะครับ whatever แล้วแต่ใครจะอุปโลกนิยามว่า fasting คืออะไรทำยังไงขั้นตอนมันอะไร นะครับแต่ก็ ผมรู้สึกมัน work กับไลฟ์สไตล์นะครับประเด็นหลักของคลิปนี้คือ 1 ผมอยากจะแชร์ว่าตอนนี้ผม มี habit ในการรับประทานอาหารยังไง 2 ผมอยากให้ทุกคนคิดออกนอกกรอบ คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคุณทำงานวันหนึ่ง8ชั่วโมง9ชั่วโมงต้องหิ้วอาหารออกไปแบบ8มื้อ10มื้อแบบกูจะเป็นนักเพาะกายกูจะแบบนู่นนี่นั่นแล้วกูทำงานไปด้วยกูต้องกินด้วย บางที สารที่เรารับมานะครับเราต้องตั้งคำถามกับมันก่อนนะครับว่า มันจำเป็นขนาดนั้นไหมมันมี alternative ไหมที่ทำให้ชีวิตคุณมันง่ายขึ้นและมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น โอเคผมอาจจะกินวันละ6มื้อ8มื้อก็ได้แต่ผมจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับเพราะผมต้องใช้เวลาในการกินเยอะผมต้องการใช้เวลาในการคิดในการ meeting ประชุมดีลงานทำงานคุยงาน negotiate ต่างๆค่อนข้างสูงนะครับก็ทำให้ TMAD มันค่อนข้าง ตอบโจทย์ผมมากนะผมอยากให้เพื่อนๆลองหาเรียกว่าวิธีการรับประทานอาหารของตัวเองที่มัน work ลองตั้งคำถามดูว่าไอ้ที่กินอยู่ปัจจุบันมัน work ไหม มันเป็นทางที่ใช่ไหม ถูกต้องไหม ดีกับเราไหม เข้ากับไลฟ์สไตล์เราไหม ถ้ามันไม่เข้า ถ้ามันทำให้เวลาเราลดน้อยลง หรือขีดขวางอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกว่าทำไมกินเยอะไปกินตามคนนั้นคนนี้ ไปซื้อสูตรอาหาร ซื้อคอร์สแบบนู้นแบบนั้นมันนี้เพราะมันไม่ work เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ อย่าไปแบบโอ้โหเชื่อแม่งทำทุกอย่างตามแบบโอ้ยนักเพาะกายคนนี้คน follow เยอะจังว่าคน follow เป็นล้านหุ่นแม่งโคตรดีเลย แม่งแดกวันละ6มื้อ8มื้อ cheat meal อัดก็มันไม่เข้ากับมึงอะมึงทำแล้วมันไม่เป็นผลอย่างนั้นอะมึงไม่ใช่เขาอะมึงไม่ได้เกิดมา genetic แบบเขามึงไม่ได้ใช้ยาแบบเขามึงไม่ได้ซ้อมแบบเขามึงไม่ได้มีเวลาแบบเขาบางคนเขาจะเป็น professional athlete นะแต่บางทีเราไม่ใช่นะครับบางคนต้องทำงาน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง stress ระหว่างวันนะครับ cortisol level ขึ้นมันทำให้ metabolism คุณลดลงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ work เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ตั้งคำถามหัดคิด หัด question ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อตัวเองทำอยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะเกิดการพัฒนาติเพื่อก่อบางทีนะครับ มันอาจจะทำให้เราค้นพบอะไรที่มันดีกว่าก็ได้ ของผมผมค้นพบเลยนะครับว่าไอ้แบบนี้มัน work กับผม แล้วผมก็ออกแบบการกินแบบนี้ของผมเองด้วย แล้วก็ work มากๆนะครับ ไม่ต้องไปตามใคร อยากได้แบบนี้ ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ตรงตามเป้าหมายตรงตาม goal จบนะครับ